โอ้ย อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย ดอกสวยมากเลย ว้าว อืม มันคือต้นอะไร ดอกสวย อ๋อ มันก็กินได้ แต่ว่า ต้องสัมผัสก่อนกล้องถึงจะชัด ไม่สัมผัสจะกล้องไม่ชัดเลย โอ้สวยจังเลย เขาน่าจะเอาเมล็ดไปทำอะไรสักอย่าง ดู จะคมเฮีย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโคนปักโอ้ อย่าอะไร
Sana maanอยู่เนี่ย
อย่าเอออันหนึ่ง
Die Super. Mm.
ไม่รู้ต้นอะไร ไม่รู้ชื่อ พอละ ขนม
Der nu.
เนี่ย บิชสวนลูกแพร เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ดกดก ดกมากเลย ว้าว หืม ลูก เป็นตาออนซอน หืม ลูกแพร ลูกแพรนะ ไม่ใช่แพรวา โอ้ กิ่งที่ดกมากเลย ปาโถ ดกจนกิ่งเอ็นเลยอ่ะ นี่ อือหือ ปะโถ คือมาดกแท้ มาเที่ยว มาขี่จักรยานเล่น เห็นต้นลูกแพรก็เลย แวะ ลูกดกดก โห สวนใหญ่มากเลย ปังโห มีแต่ต้นดกดก โอ้ยลุกขึ้นหน้ามืด หืม ลูกยังไม่ทันจะใหญ่ ยังไม่ทันใหญ่ ดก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 สะออนนี่แหละ เขาตัดติ่ง ตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง มันก็จะ ดกดก ดู นี่รอยนก เอาไปแช่ เอาไปแช่ไวน์อ่ะ เอาไปแช่ไวน์ใส่กลิ่นซินนามอน ด้วย อุ้ยอร่อยมาก เดี๋ยวจะทำบ้าง เดี๋ยวจะทำ ต้องไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต ไปซื้อแล้วเอามาตุ๋น ตุ๋นใส่ไวน์ จะอร่อย พูดแล้วก็อยากกิน หืม ลูกยังไม่โต ยังไม่แก่ ดกจริงๆเลย พูดเป็นตาอ่อนซอน อ่อนซอนหลาย พอละไปแค่นี้ เดี๋ยวไปต่อ มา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  น้องเคยเห็นม้าหรือเปล่า บรรยากาศดีดี รองเท้าย่าง ใครจะกินมั่ง ตอนแรกก็คิดว่าแต่หมู พอมาดูใกล้ๆมันเป็นรองเท้านี่เอง โอ๊ย ไปนั่งรถไฟกัน นั่งรถไฟเที่ยวกัน มาพักแวะดื่มกาแฟ มาเดินเล่น
Kom, moet ik er nog eens filmen?
เดินสักหน่อย นี่เสียเสียนี่สติลนะโซอืม
Hm.
อืม
Staat aan, hè?
โอ้ยเราเดินเดินเล่นหน่อย เดินเล่น เดินเล่น
Kan beter dan jij, hoor. Links, rechts. En de jenever. Spa.
กันปาเตอร์เชมแพมนะ
Hè?
เดี๋ยวกันปาเตอร์เชมแพม
Mm.
โอ้แบล็คเบอร์รี่ดกมากเลยแบล็คเบอร์รี่ โอ้
Nog niet goed, hè?
เนี่ยจะคาโรดเลย
Zwart.
เนี่ย
Ah, ja.
เนี่ย heb uh, fish can klein fish
Mm.
มันกันอีก มัน
Veel, hè?
อืมเนาะ
Allemaal ertussen.
เยอะมากเลย เยอะเยอะ
Allemaal, allemaal ertussen.
เออ อืม
Weggestopt. Hm. Kan niet pakken.
ตอนนี้ฮอลแลนด์เหรอฮอลแลนด์หรือเบลเยียม
Um, die is, die is België.
เนี่ย อ๋อเบลเยียมอืม ฝั่งนู้นไปเป็น
Daar, andere kant, Holland.
อ๋อมันยังไงเป็นฮอลแลนด์
Nee, daar is Spang. Die kant, Holland.
อ๋อ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเป็นฮอลแลนด์ <laughs> ไม่มีผลไม้เก็บเลย Geen fruit wat te pakken.
Nee, dat niet. Het zijn bossen, hè.
อ๋อ ไม่มีแม่ไม่มีอะไรให้เก็บวันนี้ นี่คือซา
Ja, voor te wandelen toch?
<laughs> อย่า
Het is geen fruitpark, hè.
โอ้มีหนอด้วยเอ้ยไม่ใช่ เออ
Maar tja.
มันก็มันก็เย็นดี นี่คือ like a like a we
Mm.
เออ
Niet te warm.
โอ้ Brandbessen กรีน เนี่ย มันไม่มีรถผ่านเก็บได้เหรอ โอ้ได้ได้ hurt mention
Hm?
hurt hurt mention หิวแล้วอ่ะ
Weet ik niet.
ไม่ได้กินข้าวมาแต่เช้าไม่ได้กินอะไรมาเลย ขนมปังกิน รู้นะโอ้แล้วกัน
No?
เข้ามาในนี้แล้วหนาว เงียบสงบดีจังเลย เงียบเงียบ เสียดายจังเลยไม่มี ไม่มีผลไม้ ไม่มีผลไม้ป่าเลย มีแต่ต้นอะไรก็ไม่รู้ กินไม่ได้ ไม่ค่อยน่าสนใจเลย แต่ถ้าคนมาเดินเล่นเฉยๆเนาะ มันก็ดีอยู่ ร่มรื่นร่มรื่น เอาเสื่อมาปูนอนผ้าห่มด้วย เพราะว่ามันหนาว คือจะรับสบาย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวมีอะไรนะ สิงสารางสัตว์อะไรนะไม่ต้องกลัว เหมือนบ้านเรา บ้านเราไม่ได้หรอก ในป่าแบบนี้ ไหนจะ แมลงสัตว์กัดต่อย มันเยอะ ที่นี่มันหนาว มันไม่มี น้ำแห้งหมดเลย ลงไปดูข้างล่างมันมีผักอะไร น่าสนใจเบิ้ง เขียวเขียว เดี๋ยวขอลงไปเบิ้งหน่อยเด้อโอ้โอ้ โอ้ยทรายทรายมันลึกจัง แห้งแล้ง ถ้าเป็นบ้านเราแบบนี้ก็ต้องมีผักบุ้งเนาะ ทำไมเมืองหนาวไม่มีผักบุ้งบ้าง มันต้นอะไรเนี่ย มันก็ต้นนั้นเลย <coughs> โอ้ก็มีผัก มีผักเก็บกินได้อยู่ดมก่อน ไม่หอมดีอ่ะ อืมหอมเลย อืม กลิ่นหอมจัง มันก็น่าจะเป็นสมุนไพรเนาะแต่เราไม่รู้ว่าอะไร มัน กลิ่นมันหอมแบบชื่นชื่นใจอันนี้เหมือนใบกะเพราจังเลย นี่ เหมือนต้นกระเพรา แล้วกลิ่นหอมด้วย อืม เยอะเลย อันนี้อันนี้อันนี้กินได้รู้อยู่ นี่ โห เยอะจังเนี่ย ทำมาทุกทีน้ำมันจะขึ้นโน่นเลยถึงชายฝั่งเลย ทุกทีนะ ตอนนี้น้ำแห้ง ทำไมแห้งเร็วจังก็ไม่รู้น้ำ ไปดูก่อนทางโน้นมันต้นอะไร เอา มือจับ หน้ากล้อง โอ้ดินแข็งอยู่ เสียงเครื่องบินนี่เป็นไรไหมเนาะ อ๋อดินก็ ยังไม่แข็งดีนี่ ต้นอะไรเนาะนี่ ต้นหยางเนาะนี่ ได้เวลากลับบ้านแล้ว บรรยากาศมันก็สุดยอด ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ เคย ขี่จักรยานมาหาเห็ดคนเดียวนี่ จากตรงนี้ถ้าขี่จักรยานไปบ้านก็สี่สิบกิโล เพราะว่ามันมีป้ายบอก ไปกลับแปดสิบกิโล มีช่วงหนึ่ง คลั่งไคล้เห็ดมาหาเห็ดถึงนี่เลย แต่ตาจุนบอกระวังเด้อไปคนเดียวอ่ะ เลยไม่กล้ามาเลย ข้างบน บรรยากาศ พ่อใหญ่จุน พ่อใหญ่จุน จุนจาน กลับบ้านแล้ว ทางกลับบ้าน อีกสี่สิบกิโล แต่จักรยานมันไปทางลัดได้ ไม่เหมือนทางรถยนต์ ทรายลึกๆ ข้าวสาลี ทุ่งรวงทอง ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทอง ลองได้แค่นี้ เหมือนนาข้าวบ้านเราเนาะ เป็นสีทอง น่าจะเกี่ยวได้แล้วแหละ แต่สงสัยเขายังไม่ว่างมาทำ เพราะว่าแก่แล้ว ฮะ อย่าอย่าอย่าเอ็งดูโซก เนี่ย แกบอกให้บี้บี้ดู มันก็จะเหมือน แรก มันก็เหมือนข้าวเนาะ แต่ว่าเม็ดมันใหญ่ เนี่ย มือใหญ่โอ้ย มันไม่ชัดน่ะ กล้องถ้าไม่ตบก็ไม่ชัด ทุกตัวเลย ต้องตบซะก่อน อืม มันก็เหมือนเม็ดข้าวเราเนาะ ยังไม่เคยไปเห็น พวกรวงข้าวใกล้ๆสักที เพราะว่า คนเกิดในเมืองเนาะ โอ้ย เออ ชัดละ ชัดละ เออ อืม สวยดี โอ้ คงใกล้ได้ไถแล้ว สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ